ครับผมนี่คือเกมที่ 2 ครับเราแข่งกันแบบ Serious ซาร์ดังนั้นเนี่ยตัวที่ถูกเลือกในเกมที่แล้วแต่เกมนี้จะไม่ถูกหยิบมาอีกครั้งหนึ่งครับยังคงแบนเดรเวนกับคาริสตาเหมือนเดิมนะพร้อมกับแอมเบซ่าครับ G2 ยังคงเลือก blue side เหมือนเดิมเพราะว่ามีความได้เปรียบในเรื่องของการหยิบตัวละครในการเล่นครับแต่ไม่ต้องแบนตัว meta สำคัญสำคัญด้วยฮะ ซึ่ง Karmine Corp ก็เลือกที่จะไม่แบนนะก็ปล่อยเลยครับปล่อยสกาเนอร์อีกครั้งหนึ่งครับลูลูอาเซียถูกแบนไป มิสฟอร์จูนถูกแบนด้วยครับ ค่อนข้างน่าสนใจนะว่าทำไมถึงแบนมิสฟอร์จูนนะปกติเรามักจะไม่ค่อยเห็นมีการแบนจี้ carry นะตอนนี้ตำแหน่ง carry ครับยังเหลือ choice อีกเยอะนึง แต่เหมือนจะเล็งตัวของไซร่าผมให้สกิลมอนเป็นคนเล่นถึงแม้ว่าจะมีเรียกว่า meta ปัจจุบันที่สามารถที่จะเล่นเป็นตำแหน่งของ support ได้เป็น flex pick เนาะทีนี้ Karmine Corp ครับยังคงมองตัวของดีดาลีอยู่ซึ่งดีดาลีเนี่ยไม่ได้แย่ครับ ตัวหาของย้ายเหมือนกันก็เป็นการเอาหนามยอกเอาหนามบ่งครับผม ขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วก็ tempo การเล่นนะครับแต่ว่าเลือก safe pick มาครับเป็นสกาเนอร์ครับมีอัตรา pick and ban ที่ค่อนข้างสูงมากครับ มองเอดิเวียเหรอ Karmine Corp ผมว่ายากไปนิดนึงครับเป็น combo สกาเนอร์โยเนะง่ายกว่าเยอะครับ รวบ1รวบ2 KCC อย่างมหาศาลครับตอนนี้ KC เนี่ยเป็น combo ที่กด R เพื่อชนะหมดเลยครับ G2 แค่เปิดไซร่ามาก็เล่นยากแล้วเรามองเคซันเต้ครับให้กับ BB เป็นคนเล่นนะแล้วล็อกครับ หยิบเคซันเต้มาต้องระวังให้ดีครับอาจจะเจอเจส top lane ก็ได้หรือว่า flex ตัวของโยนี้ขึ้นไป top lane แทน แล้วหยิบคอกี้หรอ ทำไมต้องคอกี้ครับตัวนี้ win rate ต่ำมากๆนะแทบทุกลีกครับผมหยิบมาไม่ค่อยประสบความสำเร็จเลยครับโอ้แปลกใจสุดๆเลยฮะแล้วหยิบตัวของ รัมโบ้มาครับเป็นตัวของแคนน่าอีกตัวหนึ่งนะ มาเจอกับตัวอย่างรัมโบ้ก็ไม่มีปัญหาครับ โอ้แล้วพอเห็นแบบนี้ผม แบนสโมเดอร์ครับตัดทีม comp 2 carry เพราะว่าตั้งใจที่บีบคอกี่ไปเลนล่างครับ ซึ่งถ้าเป็นคอกี่ล่างเมื่อไหร่เนี่ยทรัพยากรจะถูกหารออก นะเพราะว่าต้องยืนคู่กับ support เองครับ แล้วคอกี่มันต้องไปให้ถึงกลางเกมก่อนถึงจะเริ่มแรงเนาะ เลยตัดสโมเดอร์ไปครับ เป็นตัวไม้ตายที่สามารถไปถึง late game ได้นะสโมเดอร์ แบนบรอมครับตัดตัวที่สามารถตัดจังหวะแต่ปัญหาคือตอนนี้ไคซ่าเนี่ยจะเป็น Karmine Corp ที่หยิบได้นะ สามารถหยิบไคซ่าได้ทันทีครับ ในขณะที่ G2 อาจจะต้องเป็นซายาราคานไหมถ้าเจอกับไคซ่าเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเป็นซายาราคานปุ๊บก็จะเป็นครบทีม comp พอดีนะ เป็น2 carry ครับแล้วตัวไทยต้องแบนราคานครับกัน comp all in นะ ค่อนข้างน่าแปลกใจครับผมที่เลือกจะแบนตัวของราคานเองนะ แต่ก็เนี่ยตำแหน่ง carry ก็จะเหลือน้อยลงครับผมเพราะว่า ยังไงคาริสคงจะหยิบไคสะอยู่แล้วครับไคสะเซริได้ทั้งคู่เลยตอนนี้เป็น pick ที่ดีทั้งคู่เลยฮะหยิบไคสะมาคือเป็น comp all in แบบแท้จริงเลยนะโอ้แล้วมองเป็นแอชแทนครับ ยื่นไคสาให้กับฮันสมะเล่นดีกว่าแต่แปลว่า comp นี้ผมอาจจะไม่ได้เป็น engage แบบ full ตรงๆนะ แต่ว่าน่าจะมากเพียงพอผมตัวชัตเตอร์กิซาเรโร่เนี่ยที่เอามาก็จะเป็นตัวชี้เป้าแทนนะแทนที่จะเป็นทีม comp all in ไปพร้อมกับทีมครับ แล้วจะเป็นตัวของซิกซ์เหรอฮันสมะ โอ้ยไม่ควรเป็นตัวนี้ครับ แล้วหยิบทิสนามา oh my god เป็นทริสนา mid ครับ เราหลุดจาก meta ทริสนา mid มานานมากๆแล้วนะครับ แล้วทริสนา mid มันต้องมี sup เลี้ยงหรือว่าป่าอย่างไอเวิร์นในการเลี้ยงถึงจะเก่งครับ เป็น comp ที่เอา meta ไปนานมากๆแล้วทำไม G2 ถึงหยิบมาอยู่เหมือนเดิมแล้วหยิบเป็นบิสแครงเป็นตัว main ของลาบรอฟนะ หยิบตัวมั่นใจเดี๋ยว KC ที่เจอกับบิสแครงก็คงไม่ชอบเลยมองอลิซาค่อนข้างที่จะ make sense นะ เพราะว่าถ้าคุณดึงมาคุณมีสิทธิ์ที่จะโดนมงออก หรือโดน engage กลับคืนได้ครับ ดังนั้นเนี่ย การดึงจะเป็นดาบสองคมให้กับคุณในเกมนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะดึงใครก็แล้วแต่ครับ แถมคุณดึงมาคุณก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีครับ เพราะว่า ดึงมาดึงตัวปุ๊บเนี่ย สมมติว่าคุณดึงตัวโยเนะมา ถ้าดึงในจังหวะที่โซอันบาวเขาก็กลับไปได้อยู่ดีครับ ดึงมาอาจโดนเฟสซีรวบได้ ดึงแคนน่า ดึงไยเงี้ย ผมว่าไม่ใช่ choice ที่ดีครับกับการหยิบตัวของบลิสแครงมาครับ อาจจะพอ commit ต้นเกมได้อยู่บ้างครับ แต่ว่าปกติหยิบบลิสแครงมาเนี่ย มันต้องไปคู่กับตัว AD ต้นเกมมันจะเป็นตัวของลูเชียน AD carry ที่ burst ได้ซามิร่าอะไรพวกนี้นะ คือมันจะ make sense มากครับ ถ้าหยิบ 2 ตัวนี้มาเป็นหลัก แต่ปัญหาคือมันไม่ใช่ 2 ตัวนี้อะสิครับ พอเป็นคอเกี่ยวเนี่ยมันก็ต้องรอในช่วงกลางเกมเนี่ยถึงจะพอที่จะเล่นได้บ้างครับ ในคาไมคอปเนี่ยเป็นทีม comp ที่ผมใช้คำว่าค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เป็น basic standard ที่ควรจะเล่นกันนะครับ เอาแล้วผมต้องมาลุ้นกันดีกว่าครับผมว่าทีมไหนจะสามารถเก็บชัยชนะไปได้ครับ มันก็ G2 ครับในเกมนี้ แล้วนี่ฮะ แคป stat ของเราผมในรอบ Final ของ LEC นะ ช่วงที่ผ่านมาคือไม่แพ้เลยนะครับผม คือชนะ 14 แพ้ 1 เนี่ย win rate นี่คือเกิน 90%ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วแคนน่าผมตำแหน่งหรือเปล่าครับ แล้วแฟดมา Rocket Grab ทันทีครับ เสียแฟดอย่างรวดเร็วครับแคนน่า เหมือนจะเป็นการแลกป่ากันนะย้ายก็เห็นแล้วผมว่าไปตัวเองเนี่ยโดน invade ป่าแล้วอาจจะเป็นการ dive ข้างล่างนะ ภาพนี้ครับ เหมือนรู้ผมว่าย้ายอยู่ข้างล่างแล้ว จังหวะนี้ครับ อยากจะไล่ตัวของโบเคนเบด ต้องทำก็ได้ให้โบเคนเบดยังไม่สองยังไม่สามครับ ถึงจะได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วสกิมอนแวะมาครับผม รอ set up wave อยู่เหมือนกันครับ wave ชนมาแล้ว ตอนนี้เป็น wave ใหญ่มากๆเลยสำหรับทั้งสองทีมพยายามจะหามุมเล่นกันอยู่ครับด้านบนลงเป็นเป้าสายตาแล้วแคนน่าสองก่อนเดี๋ยวบีบียังคงหนึ่งอยู่เลยเห็นแบบมาก่อนพอไลท์ในจังหวะที่ 2 มาพยายามจะได้มาในจังหวะนี้ด้านบนแคนน่า low มากๆเหลือเกินมีโลได้ขึ้นมาแล้วเหมือน first blood จะตรงทางฝั่งของแคนน่าก่อน แล้วข้างล่างครับผมแลกกันไปด้วยเช่นกันครับ แล้วเหมือนรอบนี้เหมือนคาไมคอปอาจจะไม่คุ้มหรือเปล่าครับ แลกกันไป2ต่อ2ครับในจังหวะเดียวกัน อยู่ๆก็งงครับ แต่คนที่ได้ first blood คือแคนน่าครับ เพราะว่าได้แล้วเหมือนจะเสียจังหวะไปนิดนึงฆ่าไม่ตายครับ โอ้แล้วผ่านเมเกอร์มาหาคาริสเลย แล้วบอกเลยครับว่าถ้า BB เนี่ยจ่ายเอนโทโฟไซไม่โดนนะมันจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วไม่โดนจริงๆด้วยครับ แล้วโบเคนเบดโดนยิงยาวๆ แล้วซอยแบบนี้ครับผมติด slow เรื่อยๆครับ รอวาเล่ cooldown กลับมาต้องจ่ายผ่านเมเกอร์ทิ้งทันทีครับ โอ้แล้วเสียเลือดเยอะมากครับ เป็นกลางก็เจ็บด้วยเช่นกันนะ มีทากามาสคืออ้อมมาแต่ไกลครับไล่ BB ให้กลับบ้านอีกแล้ว เป็นเรื่องที่ต้องยอมจริงครับแต่ที่แบบโพไลมาหาทันทีครับรับบรอฟ แล้วพอมี creep ดักเอาไว้อยู่ มีย้ายลงมาข้างล่างครับ อยากจะไล่มาเหมือนกัน แต่ว่ามีตัวของ Control Ward ที่ดักเอาไว้อยู่นะ แล้วยิงฟรียาวๆผม ต้องวอลคิรี่ออกไปก่อนนะเราย้ายลงมาด้านล่างแล้วทางฝั่งของคาไมคอฟครับ อยากจะ set up wave รอไว้เลย เราย้ายต้องไล่กลับบ้านไปครับ แล้วเหมือนจะเพียงพอหรือเปล่าครับ น่าจะแฟดได้นะ แต่ว่าไม่กล้าแฟดครับโหแล้วเสีย wave ทั้ง wave เลยฮะแบบนี้ ใหญ่คือเล่นเสี่ยงเหลือเกินครับ นั่นคือป่าเขาแล้ว Rocket Grab ไม่โดนระยะใกล้ๆครับ ล็อกหลบไปแบบนั้นก็จบสิฮะ TP กลับมาครับแคปกลับเขาเล่นมา โอ้ยแล้วมุมนี้ไม่ดีครับวลาดี้ครับ โอ้แล้วอาจจะต้องเสีย Phase Seal เพื่อออกไปแล้วแฟดออกมาอุ้ยเกือบจะร่วงครับผมวลาดี้ ไอ้แค่นิดเดียวครับ มีลาบรอวิ่งมาด้วยเช่นกัน Rocket Grab ดึงกลับมาก่อนแล้ว Impale ดึงกลับเข้าตัวของแรเทเรตมาแล้วแฟดมา Headbutt พอไลท์สวยงามเหลือเกิน combo นี้ดีมากๆเลยครับแล้วระบบลงเหลือเกินแล้วก็เป็น1-1ครับ BTP ทางฝั่งของวลาดี้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งวลาดี้ค่อนข้าง low นะแถมแคนน่าครับเลือกที่เดินขึ้นข้างบนไปอิซาเนโรโดนทางฝั่งของสกิลมอนไปก่อนในจังหวะแรกครับผมโดนไปค่อนข้างแรงพอสมควรครับลาบรอฟโดนด้วยเช่นกันแล้วเฟสซีรวบมาไอคอเลเซอร์ดักเอาไว้ทำให้ไม่มีทางออกเลยแล้ววิ่งยาวๆผมทางฝั่งของ G2 ครับ แคนน่าไว้ลงมาแล้วเหมือนจะไม่ดีหรือเปล่าโดนล็อกขามาจังหวะนี้สเตรนเจอร์โทนใส่ทางฝั่งแคนน่าอาจจะต้องเสียแฟตทันทีครับเพราะว่าเหมือนจะไม่ไหวครับ ไม่แฟตออกก็ไม่รอดนะแต่ fight นี้ครับยังไงคาไมเขาก็คุ้มแล้ว ได้มังกรกลับขึ้นไปด้วยเหมือนกันครับ เราสกิลมันเหมือนอยากจะล้างต่อครับไม่อยากจะเสียมังกรนะ เผื่อมีโอกาสในการ last shot ได้ครับ แต่สุดท้ายก็คงต้องปล่อยอยู่ดีครับ แล้วอุ้ยเลนกลางแคปตอนนี้ low มากเลยต้องมีสกิลมอนมารอรับไว้ ใน live cam เหมือนจะมีเปิดกันแบบนี้ครับผมแล้วบอบโดนไปก่อนในจังหวะแรกครับผมทางฝั่งย้ายเพชรวุฒิมาหาก่อนแต่ว่าโดนล็อกขาไว้ Unbreakable View จ่ายออกมาทากามาโซนรูมยิงอยู่ตะกี้เล่นกันมาโดนรถกรอบไปเยอะพอสมควร แล้วเหมือนจะต้องยอมสละทากามาให้เพื่อนรอดกลับไปได้ครับ มันจะมีการได้ต่อทันทีครับเป็นไป2-5 Rocket Grab โดนแคนน่าไปก่อนอีคอยเซอร์ยังไม่ทันลงหัวออกเอามาลากออกมาแบบกินแบบนิ่มๆเหลือแค่คนเดียวที่อยู่ในตัวระยะของ turret ครับมีคาลีสอยู่ข้างล่างจ่ายเซกทอนมาย้ายโดนยกอย่างแน่นอนครับพยายามจะมุดดินออกมาอยู่หามุมในการเล่นแต่ไม่มีคนตี turret เลยเพราะว่าอยากจะได้ตัวของย้ายมากกว่านั่นเองครับตอนนี้เพจ turret หายไปแล้วรัดตัวของ turret ต่อในขณะที่ทางฝั่งของโยนี้ได้ turret ไปแล้วแลกกับตัวของ shutdown ของย้ายไป กลายเป็นว่า fight นี้ของ G2 ครับเหมือนจะ clean กว่าเยอะเลยครับได้ทั้ง kill ได้ทั้ง turret แล้วคิสเนโร่ไปหาซิลมอนต่อเหมือนจะพลาดไปนิดนึงครับหลุดระยะไปแล้วสบายจังหวะสุดท้ายมาได้ตัวริโพรอแล้วถ้าฝั่ง KC อยากจะถอยครับผมแต่ว่ามีแคนน่า TP ลงมาแกเปิดต่อทันทีครับ ถ้าเปิดได้ค่อนข้างสวยเนี่ยน่าจะดีเหมือนกันออกเป็นวลาดี้ครับขออภัย แต่การที่ TP ของวลาดี้มันมาทำให้ G2 เนี่ยมีแต้มต่อที่น้อยกว่าครับจำนวนผู้เล่นน้อยกว่านั่นเอง แล้วแคปเหมือนจะเห็นผู้เล่นของ KC หายไปจากแบบเยอะจนเกินไปครับ พยายามจะหามุมเล่นกันนะเพราะว่ามังกรกำลังจะเกิดแล้วแคนน่าโดนอีกครั้งหนึ่งเป็นเป้าสายตาอยู่แต่ว่า Flame Spitter เผาไปแรงเหลือเกิน พยายามจะหามุมเล่นกันทั้งสองทีมครับ แล้วริเพอร์พยายามจะหามุมมงอยู่แต่ว่าคนโอ้โหเลี้ยวเอียดดีกว่า คือถ้ามงเข้าไปบอกเลยครับว่า G2 พร้อมเปิดพร้อมจะสู้ต่อนะ แล้วบังกรครับคาลีสคือแอบไปเปิดคนเดียวแบบเนียนๆ G2 ต้องเลือกครับผมว่าจะดัน wave กลางหรือว่าจะเอาต่อครับเวลาที่อยู่ด้านบนอยู่เราจะหามุมในการแซนด์วิชอยู่ครับ แต่ว่า KC ยิงยาวๆดึงเชิงนานๆครับเพื่อจะทำให้ตัวของ G2 ยังไม่มีมุมเล่นแล้วให้แคปแยกไปดันไปแยกเก็บตัวของวลาดี้ไว้ เป็น fight 4 ต่อ 4 กันแบบตรงๆครับแต่ว่าวลาดี้พยายามจะเปิดอยู่แต่ตอนนี้อีคอเลเซอร์เบรกออกมาทางฝั่งฮันสวัตต้องถอยมาก่อนแล้วใหญ่มุดออกมาเหมือนกันนะผมมีสมัยอยู่คิสันเอโร่เบรกสกิลมอนไปได้แล้วจังหวะนี้สมัยเก็บได้แบบ clean ไปเลยครับ ไม่เสียอะไรกลับไปเลยครับนอกจากแฟตของวลาดี้ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับ อยากจะโดน มาโคเพสู้คืนครับเพราะว่าไม่มีคนกันทะเลเลนกลางแล้วต้องกลับบ้านกันหมดเลย เป็นการแลกตัวของทะเลเลนกลางกันไปครับ แต่ว่าวาลาดี้13นะครับแล้วเปิดมาต่อบอกเลยครับว่าไม่ใช่ทางเลือกที่ดีสักเท่าไหร่ครับจาก ulti มาส่วนบาลกลับมาอีกครั้งหนึ่งมุสมาแล้วเฟสซิลไม่โดนครับทีพีมาจากทางฝั่งของแคนน่ามีโบเคนเบดรออยู่อีคอเลเซอร์ให้ใส่แคปเลยแล้วแฟดมาเฟสสปิเตอร์ขอต่อ shutdown เก็บแคนน่าไปจากมาเชดบัตรหนึ่งทีพาวไลท์ยกมาแต่ว่าไม่ทันได้พาวไลท์เลยแล้วเอามาดีที่ผ่านเมเกอร์หลบซีซีไปได้ครับคาริสยังคงมีมุมให้ยิงอยู่ในจังหวะนี้ โบเคนเบกจะเปิดต่ออีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าทีมเหมือนจะพร้อมหรือเปล่าเอนโทโฟไซโดนก็จริงครับแต่ว่าไม่กล้าเปิดต่อแล้วเพราะว่าตอนนี้ damage ไม่มีครับ คอกีที่ฟาร์มอยู่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะแห้งพอสมควรนะแต่ภาพข้างล่างอันนี้คืออะไรอยากจะมีงานไดแคนน่าเหรอครับล็อกเก็ตแกร็บไม่โดนอีกแล้วครับคิสเนโร่มาโดนตัวของโบเคนเบดไปก่อนครับผ่านเมเกอร์ก็ไม่ทันการแล้วโดนไปครึ่งหลอดแล้วครับโบเคนเบด เวลาที่เห็นท่าค่อนข้างที่ดีพอสมควรนะเพราะว่าอยู่บนกันอยู่ล่างกันถึง5คน TP ลงมาครับผมเฟอร์รารี่ครับพยายามจะหามุมเล่นอยู่แล้วบีบีดักรออยู่ข้างหน้าไว้อีควอเลเซอร์ถึงแผงหลังคิสันเอโรเบรกตัวระบอไว้ได้อิมเพลแช่นานๆเฟซิลแล้วแช่ในหม้อไฟแบบนี้หมดเลยครับว่าตายโหก็ยังแน่นอนครับแบบนี้แล้วหายไปอีกหนึ่งคนครับโบเคนเบรกค่อนข้าง low พอสมควรพยายามหามุมเล่นต่อมีออลเอาอยู่ได้อีกแค่กึกเดียวจะพอหรือไม่ครับแล้วแคนน่าค้ำด้านหลังไว้นานมากเลยครับแคปโซแล้วมีการก่าย skill ออกมาฮันสมาโลด้วยเช่นกันครับแล้วให้เป็นหน้าที่แคนน่าในการไล่ต่อเลยแบบนี้แล้วดีครับนี่คือตัว mid lane นะครับ ไหลไปถึงแผงหลังกันหมดทุกทิวทุกตัวเลย โอ้แล้วได้ Infernal Drake ไปแล้วเป็น Infernal Soul ด้วยครับคาร์ไมน์คอปพยายามจะเล่นแล้วครับ G2 Equalizer มาหาผมแล้ว Impale รวบแช่ในหม้อไฟครับเฟซิลแช่อีกรอบหนึ่ง เป็นใครก็ไม่รอดครับ ถึงแม้ทากามะอาจจะพลาดไปบ้างในการ head ตัวโคก headbutt ตัวของโบเคนเบดออกไป BB คือไปดันอยู่ข้างล่างครับผมอยากจะได้ turret คืน แต่ว่าหารู้ไหมว่าอัตคาตอนนี้ถูกเปิดอยู่ทางฝั่งของ Karmine Corp ครับ G2 เหมือนจะรู้ตัวผมว่าโดนวอร์ดโดนโซนไปแล้ว ต้องทำใจปล่อยครับอีควอไลเซอร์เสิร์ฟเลยฮะ อยากดันก็ดันไปครับ เพราะยังไงคุณก็ดันไม่แตกอยู่แล้ว แต่ว่าเขามีตัวอัตคารอยู่ไม่ได้แค่ TP เดียวเขามาถึง 2 TP ครับ มาดูว่าตอนนี้เลนกลางเขาจะเปิดแล้วสกิลมอนโดนอีกครั้งหนึ่งเสือทอนมาได้แค่ยื้อชีวิตตัวเองเอาไว้บีอิมเพลลากขารอไว้เลยครับ โดนมงไปหนึ่งทีเรียบร้อยผม shutdown ไป ในขณะที่ทางฝั่งของ G2 ครับ ได้โคลาดี้มาก็จริงแต่ไม่ใช่ปัญหา แต่คุณไม่มีสกิลมอนอยู่ไม่มีตัวป่านะครับผมดังนั้นเนี่ยบลาชอถึงเป็น choice ที่ดีมากสำหรับ Karmine Corp ณตอนนี้ดึงจังหวะเอาไว้ครับวลาดี้กำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่มีราคาไม่ใช่ปัญหาครับ แต่บลาชอตัวนี้ครับ G2 จะใจที่ต้องปล่อยเพราะว่าไม่มีทางในการ contest แล้ว คุณไม่มีไซร่าครับ คุณจะ contest ยังไงก็ไม่ไหว KC ค่อยๆนำไปเรื่อยทีละ 929 รวบมาผมมงไปหนึ่งทีจ่าย skill ตันมาไม่ดีเท่าไหร่ครับ แล้วซิกเกอร์ทอนมาก็จริงครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะ damage มันไม่แรงแต่ว่าย้ายมันจะลึกไปนิดนึงครับ โดนอโก turret ไปเจ็บเหลือเกินมีแคปแวะมาต้องยอมสละชีพไปละมีวัฒคารอยู่โดนอีคอไลเซอร์มาสมาต้องเสียแฟนออกไปก่อน แล้วบีเฟรมสปิตเตอร์เผามาลาบรอฟหายไปเลยเช่นกันครับ ในขณะที่ทางฝั่ง Karmine Corp เนี่ยกลับไป reset แบบง่ายๆเลยจังหวะนี้ครับคาริสไหล turret ยาวๆแล้ว Hex Flash มาเหมือนจะเผาไหลไปไม่โดนครับ คาริสนี่คือฟรีๆเลย อยากจะเปิดตัวคาริสต่อแคปในจังหวะนี้ได้ kill ก็จริงแต่ว่าเขามีอัตคาอยู่ แล้วเป็นการแลก kill ที่ไม่ค่อยคุ้มค่า เพราะว่าเขากลับไปเกิดแล้วเกิดทันทีเลย เรียบร้อยผมได้ kill เพิ่มกลับมาผมเซิร์ฟกับแคนน่าไป ไม่เคยตายเลยแล้วแคทแกร็บมาดึงไม่โดนใครเลยแต่ว่าคริสเตโร่สวนกลับไปไม่โดนเช่นกันครับบีบีจะเปิดต่อยโทโพไซไปไม่โดนอยากจะหาจังหวะมุมในการเล่นพยายามจะไล่ creep ไป แคปอยากจะได้ตัว turret คืนกลับมาครับผมแต่ต้องยอมเสียคอเลเซอร์ตรงนี้ไปไหมครับเรื่องที่จะไม่เสียเพราะว่าต้องการตัวของ buff มังกรแทน ได้โซนไปที่ตัวของมังกรก่อนอยากจะเปิดอีกครั้งหนึ่งทากามาส Hex Flash ง้างรอไว้เป็นการ Hex Flash เพื่อหนีครับแต่เป็นการเปิด fight แบบสวนกลับมาเพราะแคทตอนนี้ไม่อยู่ด้านหน้าเองครับอยากได้ turret ก็จริงครับวลาดี้มาซ้อนด้านหลังแล้ว ยกมาแต่ดึงตัวของวัวไป ซึ่งตอนนี้วัวตอนนี้อึดมากเหลือเกินตัวของวลาดี้ไล่ตามต่อมาสมาโดน burst ไปเฟสซิลดักด้านหน้าไว้เพนิกค่อนข้างสวยงามเหลือเกินแล้วย้ายพยายามจะวิ่งไล่ตามต่อมา ไม่ดีหรือเปล่าผมโดน slow อีกจังหวะหนึ่งแล้วแฟดมาเห็นแบบพอไลท์ยกลอยโดนงัดติดขาแบบนี้ rampage ไปแล้วครับแคนด้าเสียไปอีกหนึ่งต้อง TP double TP กลับมาเลยเพื่อที่จะ join fight ต่ออีกครั้งหนึ่งครับทางฝั่งของ G2 เสียไม่ได้ครับมังกรตัวนี้ อยากจะรู้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะตัดตัวของวัวไว้อยู่ ได้ไปก่อนหนึ่ง kill ผมย้ายต้องวิ่งหนีออกมาวาดี้มันจะรู้ตัวผมว่าตอนนี้เพื่อนกำลังโดนอยู่มาซ้อนด้านหลังโซนบาใจออกมาแล้ว แล้วพยายามจะบวกออกมาออกเอามาเพื่อ all in ตอนนี้วาดี้เรามาได้เพราะตัว skill ultimate ของแคปส์แล้วโดน burn หายไปโดนเฟสวิตเตอร์เผาออกมาเพราะก็ฮีททีแล้วเป็น shutdown อีกครั้งหนึ่งที่ทางฝั่งของ G2 ทำพลาดแบบสนิทใจ Oh my god G2 แคปจ่าย ulti ผลัก เวลาที่ออกไปจากวงครับแล้ว4 Elder Drake ทันทีแต่มันจะมีกอโดนไล่ต่ออีกครั้งหนึ่งแฟดมาเพื่อต่อระยะขออีกแค่ฮิตเดียวจ่าย Steel Tempest ไปอีกแล้วไปอีกหนึ่ง โอ้แล้วบาร์ชอเกิดอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับ buff Elder Drake ที่มีอยู่ครับ KC ผมถือว่านี่คือ buff ซูเปอร์ไซย่าครับที่เขาถือไว้อยู่นะตอนนี้มันจะมากเพียงพอผมในการที่จะทำให้ G2 ครับผมอาจจะโดนจบสกอร์นะตรงนี้ได้เลยครับ KC ไม่แคร์ครับยังไงเขาก็ได้เปรียบกว่าเยอะครับ damage ตอนนี้เขาเรียกว่า over ล้นมากๆครับ แต่ดีที่ G2 set up wave ด้านล่างเอาไว้ครับทำให้ตอนนี้ครับ wave clear ของ G2 แค่เคลียร์ wave ให้ได้ก็พอแล้ว กันหน้าไหล wave ด้านบนมาผมเพื่อเอาตัวของอีฟด้านบนต่อด้วยเช่นกัน นะได้3ทางในจังหวะเดียวกันครับขึ้นอยู่ว่า KC จะดันหรือเปล่า แล้วยิงยาวๆผมโบเคนเบดกับลาบรอฟเนี่ยคนละครึ่งหลอดไปแล้ว ได้อีทิวด้านบนเช่นกันครับคาร์ไมนคอป เดี๋ยวมันเขาจะรอตัวของ super minion wave มานะว่ามันจะมาพอดีโคเลเซอร์ลงโดนถึง4ตัวด้วยกันทับติด slow กันหมดเลยเจ็บมากเหลือเกินเฟสปีเตอร์เผามามีโลผ่าเบเกอร์มาก็จริงเฟซิลโลเอาไว้โบเคนเบดพยายาม save เพื่อนแล้วแต่ว่าเหมือนจะไม่ไหวตอนนี้ต้องสาชีกันไปอิมเพลรวบลมมากระมาเสียไปอีกหนึ่งคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเกมนี้มันยังคงเป็นของคาไมคอปอยู่ดีแฟดมาไล่ตามต่อลากไปอีกหนึ่งตัวดึงมาก็จริงแต่สุดท้ายแล้ว KC ครับสามารถเก็บชัยในเกมที่2ไปได้อย่างรวดเร็วครับ โอ้แล้วสังเกตนะผม KC ตอนนี้ครับนำไปแล้ว2เกมขึ้น match point ไปแล้วครับผม G2 ทำอะไรครับตอนนี้ G2 อยู่จุดที่แย่มากๆครับยังคงหาฟอร์มจับทางไม่ได้ เอาละผมก็ตามครับเดี๋ยวเราไป พักกันสักครู่หนึ่งครับไปเจอกันเกมที่3ครับ